ได้เลยครับผมจะแปลสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยสไตล์สำหรับช่อง YouTube ให้ครับ รวมตอนจบ Thanks for watching ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในข่าวที่กำลังสร้างกระแสแรงในโลกยานยนต์ กับการคัมแบ็กของรถเล็กที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานอย่าง Tata Nano รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก รถที่เคยสร้างชื่อเสียงในฐานะ รถที่ถูกที่สุดในโลกกำลังจะกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่การคืนชีพแต่คือการเกิดใหม่แบบเต็มตัว ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันแปด Tata Nano เปิดตัวพร้อมคำสัญญาว่าจะเป็นรถยนต์สำหรับครอบครัวทั่วไปที่ราคาจับต้องได้ง่ายที่สุด โดยเฉพาะในอินเดียที่ผู้คนจำนวนมากยังต้องใช้มอเตอร์ไซค์แทนรถยนต์ส่วนตัว แม้จะได้รับความสนใจจากทั่วโลก แต่นาโนรุ่นแรกก็ต้องเจอกับปัญหามากมาย ทั้งเรื่องยอดขายภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยและความคาดหวังของผู้บริโภคจนต้องเลิกผลิตไปในที่สุดแต่ในปี สองพันยี่สิบหก Tata Motors วางแผนปรับโฉมนาโนใหม่หมดให้ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและแนวคิดการเป็นรถยนต์เมืองที่ชาญฉลาด Tata Nano สองพันยี่สิบหก ไม่ได้กลับมาเพื่อเป็นรถที่ถูกที่สุดอีกแล้วแต่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่า ปลอดภัย และเหมาะกับการใช้ชีวิตในเมืองอย่างแท้จริง ภายนอกถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัย โฉบเฉี่ยวและมีสไตล์มากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเล็ก ดีไซน์ล้ำกระจังหน้าและกันชนใหม่ที่ดูมั่นใจและเข้ากับถนนเมืองใหญ่ ขนาดกระทัดรัดยังคงเป็นจุดเด่น เหมาะสำหรับการขับในถนนที่แออัดและการจอดในที่แคบๆ แต่ก็แอบเติมลูกเล่นสไตล์ เอส ยู วี เล็กๆ เช่นการยกสูงเล็กน้อยและการตกแต่งด้วยบอดี้คิ้วสีดำ ภายในห้องโดยสารถือเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่นาโนใหม่ถูกออกแบบให้กว้างกว่าที่คิด แม้ตัวรถจะเล็กแต่การจัดสรรพื้นที่ทำได้ดีมาก ดีไซน์สไตล์ tallboy ทำให้มีที่ว่างศีรษะเยอะขึ้นเบาะนั่งออกแบบให้สบายขึ้นพร้อมวัสดุตกแต่งพรีเมียมในรุ่นท็อป เทคโนโลยีด้านความสะดวกครบเช่น หน้าจอดิจิทัลอินโฟเทนเมนต์พร้อมเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และที่ชาร์จไร้สายเพิ่มความรู้สึกเป็นรถเล็กที่ไม่ได้เล็กใจ ขุมพลังของ Nano สองพันยี่สิบหก มีหลายทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กที่เน้นประหยัด และเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ อี วี ที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญด้วยประสบการณ์ของทาทาในตลาด อี วี อย่าง Nexon อี วี และ Tigor อี วี จึงมีความเป็นไปได้สูงที่ Nano จะถูกนำเสนอเป็น อี วี ราคาประหยัดที่สุดคันหนึ่งของโลก ด้วยระยะวิ่งราว สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับในเมืองเป็นหลัก นอกจากนี้อาจมีเวอร์ชั่นไฮบริดสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความคุ้มค่าแบบผสม ด้านความปลอดภัยซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนของนาโนเดิมคราวนี้ทาทาใส่มาเต็มทั้งโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นถุงลมคู่ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี ดี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลังและออปชั่นระบบช่วยขับขั้นสูงในรุ่นบนบนเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้มากขึ้นว่ารถเล็กคันนี้ก็ปลอดภัยไม่แพ้ใคร กลยุทธ์ทางการตลาดของนาโนใหม่ชัดเจนมากทาทาไม่ได้พยายามขายภาพว่าเป็นรถถูกที่สุดในโลก อีกต่อไปแต่จะนำเสนอว่าเป็นรถเมืองที่ชาญฉลาดคุ้มค่าและเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความประหยัดปลอดภัยและดีไซน์ที่ดูดี สำหรับคนรุ่นใหม่ครอบครัวเล็กและคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนาโน สองพันยี่สิบหก มีศักยภาพที่จะเป็นรถคู่ใจในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง สรุปแล้ว Tata Nano สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาแบบยกระดับทุกด้าน ดีไซน์ใหม่หมดเทคโนโลยีครบขุมพลังเลือกได้ทั้งเบนซินและไฟฟ้า พร้อมมาตรการความปลอดภัยที่ไม่เหมือนเดิม มันไม่ได้กลับมาเพื่อเป็นรถถูกที่สุด แต่มาเพื่อเป็นรถเมืองที่ชาญฉลาดที่สุด และอาจกลายเป็นเพื่อนคู่ใจของผู้ใช้รถรุ่นใหม่อีกครั้ง ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา คุณอยากให้ผมทำ title บวก description บวก hashtag บวก keyword สำหรับคลิปนี้ในภาษาไทยด้วยเหมือนที่เคยทำให้ Fortuner และ Pajero ไหมครับ?